วันนี้กำลัง มาขายมังคุดนะทุกคน มาขายมังคุด
190ครับ
เป็นของไม่
สองไปไม่รอดครับ
นั่นของมานี่
ไม่ได้นี่ผมเดี๋ยวก็มาขาย190เองครับเนี่ย ครับผมถ้า200ไปไม่ได้ครับ
นั่นเก่าเอง ไม่นั่นนี่นะ
พระลงพระยายสงฆ์ เขาไปสอบถามมาแล้วไง
อ๋อ ไม่รู้เขาจะรวมหรือเขาปัดนะผมก็ไม่แน่ใจนะ
เฮ้ยรวมแล้ว เห็นกันมาเราทั้งลงอยู่นี่มันย้ำหมดเลย
หนูเว้น
ใช่
เอามานี่ก่อน
จำได้เลยจำได้ครับ
อันนี้เอาถ้าเราหาสองเอาตรงก่อนย่างเดี๋ยวมันมาให้ มาเนี่ยเอามาให้นี่อยู่ง่ายแล้วมาไม่ให้นี่
หนูเก็บคนเดียวนะเฮีย
รวมเอง ให้รวมเหมือนกัน
ให้200เลย
แม่งผมเนี่ยนี่จริงอ่ะ
อิตาห้วยเขาไปดูมาแล้ว ก็ไปดูถามพี่เขาไหวป่ะไม่ไหว
กลับไปทำงานได้ไหม
หนูก็จะไปถามลงนั้นเดี๋ยวเขาว่ามา
หมดจะ95ไม่ได้เหรอ
ให้ผม ใจออกอีกใจออกนี่ ผมนี่มันบอกว่าจังเลย
ฮะใช่ ก็นี่ดูเนี่ยเจ้าโกงนี่ซื้อ190จริงดูได้เลย
เออ
ถ้าให้
มันลูกใหญ่เฮียเท่ากับปั้นเลย
ไม่ได้ว่าผมเนี่ยไม่ได้นั่นไง
ไม่ได้อำนะหนูพูดแต่ความจริงหนูไม่เคยอำพี่นะ หนูมาขายพี่ประจำ
ผมขายของตรงไปตรงมาไง
หนูค้ากับพี่หนูจะอันนั้นพี่ทำไมล่ะ
ลูกไหนแตกเอาออกมาแล้วกันไม่ว่า
เว้นวันหนึ่งนะเนี่ย มีหลงอยู่มันจะมีอันนั่นอยู่
ข้าวสีแบบนี้ยังดีกว่าลูกดิบนะลูกดิบขายไม่ได้เลย
ถึงว่าเนี่ยลูกนี้ขายลูกนี้ไม่ขายไม่ได้แต่ลูกนี้ยังขายได้อ่ะ
ลูกดิบผมเองไปขายไม่ได้ ลูกดิบผมเองไปขายไม่ได้
หนูเฟ้น
ทิ้งอย่างเดียว
หนูก็เฟ้นมาให้พี่แหละ
ลูกนี้
36นะครับเหลือ31ลบ5โล
เพราะว่าหนูเก็บเองหนูจะเฟ้นเอง หนูกับลูกน้องเหมือนกันหนูเก็บออกหมดแหละ หนูไม่เอามาขายหน้าแล้วนะ
ไม่เลยนะน้ำหนักแค่นี้กันวะ
แต่ช่างพี่ก็ดี ไม่ ไปหาใคร
เห็ นมีมักยามาเขาบอกว่าเขาช่างมาในบ้านท่านนี่พออย่างนี้ทีหายไปครึ่งโลว่างั้น
โอ้โหผมรับรองไม่มีครับพอเราขายนี้คืนนี้กี่ปีแล้วจำได้
มาไหนรู้เนี่ย เอามันไหนเอาให้ใช่ไหม มันนี่เลยขายนี่
1 2
หนูไม่ให้ใครหรอกปีเนี้ยหนูไม่ให้พี่ทั้งปีแหละ
ประจำไหมอ่ะ
9
ไม่ใช่แค่วันนี้
นี่ไม่จำ
เอาไม่ให้พี่ทั้งปีแหละ
11 12 13 7 8 9
ลูกสวยนะมังคุดเขาก็
3
แต่ลูกเล็ก
เดี๋ยวนับดูก่อน 3,000
เฮ้ยแต่ลูกเล็กกว่าหนูอ่ะ หนูลูกใหญ่กว่า ลูกใหญ่แต่บางทีมันหลบอยู่ไงเราเนี่ยที่มันหลงแบบนั้นมานะเพราะว่าเจ๊เพิ่งไปเก็บมาเนี่ยต้นนี้วันแรกเลยเนี่ย อันเนี้ย เจ๊เพิ่งเก็บมาวันแรกนะ
ชุดนี้
ชุดเนี้ย มันถึงมีดำเพราะว่าเราไม่ได้เดินไปหาเขาไง
40 50
มันอยู่ติดกันแหละเจ๊ก็ลืมแหงนดู
60 6,000
พอวันนี้เจ๊ไปเก็บ
6,200 เดี๋ยวดูบิลครับ
เสร็จเที่ยงอ่ะ
เห็นแล้วเห็นเองเห็นแล้ว
เนี่ยมันหลงอยู่เนี่ย เจ๊ไม่รู้ว่ามันสุกไง
โอ้6,200นะครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ
จ้าพี่
ขอบคุณครับ
ไว้มาทั้งปีมาทั้งปีเจอกันวันนี้
เดี๋ยว
ได้
ปีนี้เจอพี่ทั้งปี
ยังไม่จับเนี่ย วันนี้เพิ่งจะไปทำงานเอาไม่โทรทำงานอยู่เนี่ย
อ๋อ
มัน
<laughs>